เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
เจ็ด ประโยชน์จากการใช้อินเทอร์เน็ต เมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ การติดต่อสื่อสารต่างๆ ทำได้สะดวกขึ้น มีบริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ตมากมาย ทำให้เราใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตในด้านต่างๆ เช่น World Wide Web หนึ่ง ใช้เป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูล สามารถค้นหาข้อมูลที่เราต้องการได้มากมาย สอง ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สาม ใช้ติดต่อสื่อสารโดยการพิมพ์ข้อความ ภาพ เสียง หรือไฟล์ข้อมูล สี่ ใช้เผยแพร่ผลงานของตนเองได้ ห้า ใช้เป็นแหล่งบันเทิง สามารถดูภาพยนตร์ ฟังเพลง อ่านหนังสือ และเล่นเกมได้ หก ใช้สั่งซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เจ็ด ใช้สื่อสารแลกเปลี่ยนความรู้